สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเซย่าไม่บอกน้องเซย่าแล้วมามาโอเหรอ
น้องเซย่าและมามาโอค่ะ
เอา ลืมเหรอ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะน้องเซย่ากับมามาโอนะคะจะมารีวิว
แทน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 
ซองสุ่ม
เย้ ซองสุ่มจากร้านเซญ่าช็อปนะคะวันนี้จะให้น้องเซย่านะคะมาจับซองสุ่มของร้านเซญ่าช็อปนะคะ น้องเซย่ารู้ไหมว่าตอนนี้ร้านเซญ่าช็อปมีซองสุ่มแล้ว โชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่เป็นแบบนี้นะคะ
โอ้ยอยากแกะแล้ว
ฮะอย่าเพิ่งให้มามาอธิบายก่อนเป็นซองแบบนี้นะคะโอ้โหกอดได้เลยหนามากซองนี้นะคะทุกๆซองจะมีสกุชชี่ลิขสิทธิ์แท้ค่ะเป็นซองสุ่มพรีเมียมนะคะมูลค่า700 บาท700 บาท700 บาทแต่มูลค่าในซองมากกว่า700 บาทค่ะ มีน้องๆนะคะถามเข้ามาว่าในซองสุ่มเนี้ยจะมีกี่ชิ้นคะแล้วแต่ดวงนะคะว่าอาจจะมี1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นแต่มูลค่าในนี้นะคะ700 บาทขึ้นไปแน่นอนค่ะ700 800 900 1,000 มีหลายมูลค่าเลยอันนี้แล้วแต่ดวงว่าน้องๆจะได้ราคาเท่าไหร่กี่ชิ้นนะคะแต่รับรองการันตีคุ้มมาก แล้วก็ที่สำคัญ ที่แถมเป็น option เพิ่มพิเศษก็คือ
เซย่าสะพ้าย
ใช่มีทุกซองเลยค่ะโอ้โห
มาม่าโอ
อะไรคะ อะไรคะ
มาม่าโอ
อะไรคะเอาอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องเซย่าแกะก่อนเดี๋ยว แกะเลยเซย่าแกะยังคะ เซย่าแกะผิดข้างอ่ะมันทางนี้ค่ะลูก
ดูแกะ
อะไรอ่ะแฮมเบอร์เกอร์อะไร อันนี้อะไรสกุชชี่
โอ้ยได้นี้ด้วยได้นี้ด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ เซย่าได้แอปเปิล ได้อันนี้
ยังไม่หมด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 
ได้ ว้าวสกุชชี่ นี
แถมยัง่ได้ไก่ย่างสะพายอีกเราได้เยอะมากเลยแล้วหนูก็ได้ไก่ย่างสะพายด้วย
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างได้
ได้มะเฟือง
อันนี้ มะเฟืองมาม่าจำชื่อไม่ได้แต่ยังจำชื่อได้ด้วย
และนี้ก็ได้หมี
อันนี้ อ๋อได้นี้ของว้าวสกุชชี่นะคะนี่
ลูกอม อันนี้ก็จะเป็นลูกอม
ของว้าวแฟคทอรี่อันนี้ได้สกุชชี่ลิขสิทธิ์แท้ด้วยของอันนี้นะคะ
นี่ อันนี้ก็คือแอปเปิ้ล
วายวายเฮ้ย <laughs> อันนี้ก็คือแอปเปิล
แอปเปิ้ลค่ะ อันนี้ก็คือลูกอม
ลูกอมอันนี้แฮมเบอร์เกอร์ได้เซย่าเซอร์ไพรส์มาดูของมาม่าบ้าง มาม่าได้สกุชชี่อะไร อะไรเอ่ย อ้า มามาได้แต่ของแท้หมดเลยอะสกุชชี่ฟันมามาได้สกุชชี่ฟันอุ้ยนี่อะไร เป็นสกุชชี่ซัมมี่นะคะอันนี้ rare แล้วอ่ะ
อันนี้ก็เป็นสกุชชี่ทอง
อุ้ยได้สกุชชี่ทองด้วยแล้วก็ได้เซย่าเซอร์ไพรส์ด้วยจะได้ประมาณนี้หมดเลยโหคุ้มมากคุ้มมาก
ด้วยมาม่า
เดี๋ยวมาม่านะคะจะลองรวมมูลค่าให้ดูนะคะอันนี้นะคะมูลค่าอยู่ที่330 บาทกริ๊ง330 บาทกุชชี่ฟันนี่กระต่ายนะ380 330บวก380แล้วบวกสกุชชี่ทองที่มาม่าได้นะคะอันนี้บวก380เท่ากับ 1,090 บาทค่ะแต่เราขาย
7,000
โอ้ยไม่ใช่เราขาย700 บาทแล้ว 7,000 ใครจะซื้อของเราเราแกะซองต่อไป
ยังไม่หมด
เต็
ยังไม่หมด
โอ้โห
ยังไม่หมด
เฮ้ย
ยังไม่หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่หมด เอาหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อันน่ารักทุกอันเลยอ่ะโอ้โห แน่นมาก โอ้ย มาม่าได้ชิ้นเดียว
อะไรอ่ะ
แต่มาม่าได้อันนี้ โอ้โห มาม่าได้อันนี้อ่ะ
หนูได้ อันน่ารักอ่ะ
ถ้าเกิดน้องๆสนใจนะคะอยากสั่งซื้อบ้างสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.seiyashop.com นะคะ
น่ารัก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 
หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ @seiyashop.com นะคะมี ASI ด้านหน้าด้วยนะคะซองสุ่มนะคะเรามีจำนวนจำกัดเป็น Limited Edition นะคะมีเฉพาะ100 ซองเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะเราทำเพียงเท่านี้วันนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กดเลย แต่กระเป๋าแน่ๆเลยแกะใส่ทำไมกัน
นี่เซย่าได้อะไรบ้างอะสกุชชี่อ่ะอันนั้นอะ
ฮะ
เซย่าได้อะไรบ้างอะคะสกุชชี่อันนั้นอะ
ก็นี่
ไหนมาม่าไม่เห็นเลยไม่โชว์เลย ไม่โชว์มาม่าเลยว่าได้สกุชชี่อะไรบ้าง
นี่ไง
แล้วกระเป๋าตังค์
น่ารัก
สกุชชี่อะไรจริงเหรอ
อันนี้ของฟิลฟิล